เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้เป็น Sunny Neo ครับ VIP เลย สีสวยเงาวิ้งภายในตัดลายไม้สไตล์ VIP ครับ เครื่องเบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ รถเดิมๆโรงงานครับ สีก็เดิมๆนี่ครับรีวิวดูเรื่องครับกระจกไฟฟ้าตัวท็อปครับ มี Airbag ด้วยดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลย ไฟตัดหมอกมีพร้อมๆนะครับ แม็กสวยๆยางดอกหนาๆใช้ได้ยาวๆ ภาษีไม่ขาดครับ เครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างนิ่ม เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ ราคาเปิดมาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกด้วยสวยด้วยครับ คุ้มค่าน่าใช้มาก รถปี สองพันหนึ่ง นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย ตอนนี้เรารีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ สีเดิมโรงงานครับ อาจจะมีด้านบ้างครับ แดดเลีย สีเดิมๆบางๆ กระจกไฟฟ้า ภายในยังสวยครับ เบาะหนัง ตัดกับแผงสวิตช์เป็นลายไม้ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ มี Airbag เบาะสภาพดี เบาะหนังใหม่ๆเลยครับ หนังเย็บสวยหรูไม่มีรอย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่พระรามสอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูตัวจริงเป็นทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ ยางมิชลินดอกหนาใช้ได้ยาว ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆบางๆครับ บอดี้เดิมบางไม่มีชนหนัก สนใจสายตรงถึงเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ